เมื่อเซลล์สมองของเราออกมาเป็นตัวการ์ตูน แล้วเวลาเราหงุดหงิด เวลาเราโกรธ เวลาเราร้องไห้ เวลาเราดีใจ เวลาเราเสียใจ ตัวการ์ตูนเหล่านั้นจะเป็นยังไงอะแล้วเซลล์สมองเหล่านั้นจะเป็นยังไงอะวันนี้มารอดูกันใน LINE WEBTOON สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่หนังหน้าโรงคุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันเนี่ยเป็นเซลล์แห่งความรัก
เออ
เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับ LINE WEBTOON ค่ะคุณผู้ชมกับเรื่องนี้เลยสนุกมาก ชื่อเรื่องว่ายูมิเซลยูมิกับเซลล์สมองสุด
อลเว
อลเวง
งเพราะว่าล่าสุดเติ้ลไปเจอซีรีส์เรื่องหนึ่งมา
ยังไงเติ้ล
เออ
ในแอปพลิเคชัน iQIYI
อ่า
อีกแล้ว
ซึ่ง เออซึ่งเป็นซีรีส์ที่กำลังได้รับความนิยมอย่าง
โอ้
ใช่
ใช่เพราะว่ายอดวิวเยอะมาก
มาก
คนดูเยอะมากสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
เออ
ใช่ เป็นที่พูดถึงอย่างมาก แล้วก็มี่
ใช
มีวิดีโอสั้นๆ เป็นไวรัลตามโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วมันน่ารักมาก
ใช
ตัวการ์ตูนแบบเป็นแอนิเมชันที่น่ารักมาก
่
แล้วเราก็ไปสืบค้นรู้ว่า เอ้า original version คือเว็บตูน
ใช่ แล้วก็มีคนอ่านเยอะมากๆแล้วก็มีจำนวนตอนถึง
ใช่
ห้าร้อยสิบสอง ตอน
ซึ่งกำลังทยอยมาแล้วใน
เออ
LINE WEBTOON Thailand เราก็เลยแบบว่า งั้นอย่าเพิ่งดูซีรีส์ ขอไปอ่านเว็บตูนก่อน
เออ
ถูกต้อง
ก็เลยชวนทุกคนให้ไปลองอ่านเว็บตูนกัน
ใช
ถูกต้อ่ง
ในวันนี้นั่นก็คือเรื่องที่เราบอกไปตั้งแต่ข้างต้น
นั่นก็คือยูมิเซลนะฮะยูมิกับเซลล์สมองสุดอลเวงยูมิเนี่ยคือชื่อนางเอก
เอ อ
ใช
ใช่
ส่วนคำว่าเซล่ล์สมองสุดอลเวงเนี่ยคือเซลล์ที่ทำงานในสมองของยูมิ
อ่า
เออ
เออซึ่งแต่ละตัวก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป
ใช่
ใช่
คือเรื่องนี้เป็นเว็บตูน
อ่ะฮะ
ที่จากนักเขียนชื่อดัง
คุณลีดงกร
อ่าซึ่งอีกผลงานเรื่องนึงของเขาที่เพิ่งปล่อยออกมาเหมือนกัน
อ่า
นั่นก็คือเรื่อง Daily JoJo
โจเออ
เดลิโจโจใช
เออ Daily JoJo ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
่
ถ้าใครที่แบบว่าอ่านยูมิเซลแล้วอยากไปอ่านอะไรที่มันคล้ายคลึงกันจากผล
เออ
ใช่
งานนักเขียนคนเดียวกัน ก็ลองไปอ่าน Daily JoJo ได้
อย่างวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเป็นแบบธีมของการแบบว่าเราเป็นตัวแทนของเซลล์แต่ละเซลล์ประเภทแต่ละประเภทนะ
เออเดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยกันเนาะว่าแต่ละคนแบบว่าชอบฉากไหนเซลล์ไหนใน
ใช่
ได
เรื่อง
้
เออ
ยูมิเซลนี้
สิ
ได้แต่เรามาพูดถึงเรื่องนี้ก่อน
กัน
คือตัวละครหลักในเรื่องเนี่ยตอนนี้มีสี่ตัวคุณผู้ชมก็คือมียูมิซึ่งเป็นนางเอก
ใช่
ใช่
เป็น
อ่า
นางเอกของเรา
เจ้าของเซลล์สมองที่เราจะได้เห็นในเรื่องรูบี้รูบี้เนี่ยเป็นแบบ
ใช่ เป็นน้องใน
รุ่น
เป็นน้องใน
ทีม
น้องรุ่นน้องในทีม
ทีม ฉันขอใช้คำว่าเด็กสดใสเป็นตัว
เออ
เด็กใหม่เด็กใหม่มาแรง
ละครสดเด็กใหม่เออแล้วก็อีกคนนึงก็คืออุกอุก
เออ
อืม
เนี่ยก็คือเป็นแบบว่า
อุก เป็นหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีม
ใช่
หัวหน้าทีมขาย
เอ
หัวหน้าทีม
คนละทีม
อ
ขาย
กับยูมิ
ใช
ใช่แล้วก็อีกคนนึงคือพระเอกของเราค่ะชื่ออุง
่
เอ
อืมแต่อุงเนี่ย
เอ
อ
ยังไม่
เออ
ออุงยังไม่มา
มา
ใช่
องค์เริ่มมาแล้วเริ่มมานี่เพราะว่าเส้นเรื่องเส้นเรื่องตอนแรกต้องบอกอย่าง
เออ
อืม
นี้ก่อนว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าตัวละครของยูมิเนี่ย
เออฮะ
เขาเนี่ยเกิดความชอบใช่รู้สึกดีกับอุกหลังจากที่ก่อนหน้านี้สองปี
อ่าฮะ
เออ
เซลล์ความรักของเขาถูกอุทกภัย
เพราะว่า ผิดหวังจากความรักครั้งครั้งก่อน
อืม
ทำให้เซลล์อารมณ์
อืม
ร้องไห้
ร้องไห้จนน้ำท่วม เกิดมาหาอุทกภัยในสมอง
น้ำท่วมเซลล์ ใช
ใช่
่
ทำให้เซลล์ความรักเขาเรียกว่าจมน้ำอาการ
ใช่
อืม
สาหัสตอนนี้เป็นโคม่า
ใช่ มันก็เลยเกิดสิ่งแปลกๆขึ้นกับยูมิ ตอนแรกที่พระเอกยังไม่ออกมา
อ่ะ
เพราะว่าตัวละครของยูมิเนี่ย
อืม
ไปตกหลุมรักน้อง
ปื้ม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 
เออน้องอูกเป็นรุ่นน้อง เป็นรุ่นน้องห้าปี
ใช
ใช่
ตอน่ที่ตอนที่ยูมิเข้ามหาลัยปีหนึ่งอะอุกอยู่มต้น
อืม
อืม
อ๋อใช
เออ แล้วก็แต่อุกกับรูบี้เนี่ย
่
ก็จะมีความใกล้ชิดกันเพราะว่า อ่า รุ่นราวคราว
ห่างกันสองปี
รุ่น
เดียวกัน
เออ
ใช่ แล้ว
เดียวกัน
รูบี้เนี่ยก็จะมีความเป็นว่านางตัวร้าย นางแบบศัตรูหัวใจของของยูมิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแต่ละคนอ่ะมันก็จะมี prime cell ไม่เหมือนกัน
ใช่
อ่า
อย่างเช่นยูมินี่ก็จะมี prime cell เป็น
ยูมิ prime cell คำว่า prime cell อธิบายก่อน prime cell
ไอพรายพรายพราย เซล
prime cell เนี่ยคือเป็นเซลล์ที่เรียกได้ว่าอ่าสามารถถ้าเกิดว่าทำงานปุ๊บจะสามารถ control ได้หมดเลยเป็นเซลล์
อืม
number one
เป็นเซลล์ที่มีอำนาจเหนือสุด
อ่า
ใช่แต่ใน
ใช่
อืม
แต่ละคนก็จะมี prime cell แตกต่างกันออกไป
ใช
อืม
อ่ย่างของยูมิเองเนี่ย prime cell คือความรักก็จริงแต่ดันโคม่าอยู่
เออ เซลล์ตัวอื่นอ่ะ โดยเฉพาะเซลล์เหตุผลกับเซลล์อารมณ์อะก็เลยคุยกันว่า เราจะต้องเอาเซลล์ความรักกลับคืนมานะเพื่อให้ยูมิเนี่ยกลับมามีชีวิตที่ดีอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ถูกต้องเพราะตอนเพราะตอนนี้ยูมิก็เป็นอย่างเงี้ย
ชีวิตชีวา ซึมซึม
เออ
ซึมซึมเรื่อยๆเอื่อยๆเพราะว่า prime cell ของยูมิก็คือโคม่าอยู่
เออ ใช่ ก็เลยพยายามไปลากตัวเซลล์ความรักเนี่ยกลับมา
ใช่
พอพอกลับมาปุ๊บเนี่ย
เออ
สารภาพรักกับอูกี แต่ว่าอูกีก็บอกว่าผมนัดบอดให้พี่ ซึ่ง
แรงมาก
คนที่ผมนัดบอดให้พี่นั้นก็คือรุ่นพี่ของผมที่สนิทนั่นคือพระเอก
นั่นก็คือพระเอก
นั่นก็คือ
อุง
ใช
อุงนั่นเองก็ทำให้นางเอกเนี่ย
่
อ่ะอกหักอีกรอบนึง อุตส่าห์ชอบอูกีแล้วก็ต้องมาพ่ายให้กับรูบี้แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเกรงใจไง
เออ
เกรงใจ
เออ ก็ไปเจออุง
ก็ไปเจออุงเออพอไปเจออุงแล้ว
อืม
ตัวละครของอุงเนี่ย ตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่แรกเห็นเลย
Love at first
เออ
เออ ใช่แบบเฮ้ย
sight
ฉันไม่ได้ตั้งใจมา ฉันมาแบบเซอร์ๆเลย ใส่รองเท้าแตะ
แต่ฉันเจอผู้หญิงคนนี้แล้วฉันก็ปิ๊งเลย
ปิ๊งเลย
ใช่ ใส่ คือเป็น เป็นบุคลิกเซอร์เซอร์ใส่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้น
เออ
เสื้อยืดธรรมดา มาก็มาตามที่น้องให้นัดมาไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาหาแฟนเลยเลย แต่พอเจอตัวของนางเอกที่เป็นยูมิครั้งแรกก็คือตกหลุมรักเลย
เออ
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 แล้วหลังจากนั้นทุกคนใครจะไปรู้ว่าเซลล์ของอุงก็สามารถเข้ามาในสมองได้เหมือนกัน เซลล์ของอุงอ่ะก็จะมีความน่ารักก็จะมี prime cell ที่เปลี่ยนไปเหมือนกัน
ใช่
โดยเฉพาะเซลล์ลามกของอุงรู้ป่ะว่าเป็นตัวอะไร เป็นไดโนเสาร์
เป็นไดโนเสาร์
เป็นไดโนเสาร์เลยเป็นแบบ
ไม่แต่ต้องบอกว่าตัวการ์ตูนเขาทำน่ารักมากนะทุกคนตัวการ์ตูนเขาทำน่ารักเลยก็ต้องมารอดูกันต่อไปเพราะว่าตอนนี้ใน
เออ เออ
LINE WEBTOON ก็คือยังอ่านได้แค่ประมาณสิบตอน
ใช
อืม
อื่ ม
อ่ะทีนี้มามาถึงแบบว่า อ่า ตัวเซลล์ที่ทุกคนแบบว่าชอบแล้วก็เป็น best scene
ฉันพูดไปแล้วของฉันคือเซลล์ความรักเพราะฉันรู้สึกว่าแบบถ้ามีเซลล์ตัวนี้อยู่เป็น
อ่า
prime cell ทุกคนจะสดใสแล้วมอบความรักให้กันอย่างเงี้ย
เออ
มันมีซีนหนึ่งที่อยู่ในซีรีส์อันนี้ขอเปรียบเทียบเนาะ มันมีซีนหนึ่งที่อยู่ในซีรีส์ที่เขาเหมาะทำให้เห็นภาพ
เออ
WEBTOON ได้ชัดขึ้นมากๆเลยนะ ก็คือหลังจากที่สารภาพรักไปแล้วแล้วแบบว่า
อืม
โอ้ยมันไม่สมหวังอะ
อ่าฮะ
เซลล์ความในใจอ่ะถูกใส่กุญแจมือ
และถูกฝังดิน
เออ แล้วก็ถูกเอาไปทิ้งไว้เกาะ
ส
เอ
กับเซลล์ความรัก
า
แล้วแล้วไอ้เซลล์ความในใจก็เดินไปถามเซลล์ความรักว่าเธอยังไหวไหมอะไรเงี้ยก็ใจว่าเออเธอเธอยังไหวไหมฉันยังไหวอยู่
อ
แต่ว่าฉันน่ะเป็นต้นตอที่ทำให้เซลล์อารมณ์อ่ะร้องไห้
ใช่เขาก็เลยเศร้าไง
เออ
แล้วใส่อารมณ์คือโอ้โหอารมณ์มาแบบดราม่ามาก
อารมณ์จริง
เธอต้องไปดูจริงๆนะแล้วในซีรีส์ใน WEBTOON อ่ะคือทำแบบเหมือนเลยอ่ะคือสามารถทำได้เห็นภาพง่ายมากเลยอะไรเงี้ย
อืม ของฉันเป็นเซลล์นักสืบ
เซลล์นักสืบ
เอ
เออเซลล์นักสืบอะคือมันตลกคือ
อ
อืม
มันมีความแบบว่า เขาเรียกว่าออกมาแบบโคนัน
เออ
เออ
คือแบบว่าบุคลิกเนี่ยออกมาแล้วแบบว่า ทุกคน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออเออ
แล้วแล้วแบบทุกเซลล์จะเออมันมาอีกแล้ว
เออ
เออ
มันจะต้องมาเดาอะไรอีกแล้วแน่เลย
เออเออเออ
ซึ่งแบบบางทีก็เป็นการเดาที่ผิดด้วยนะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่เลยอย่างเช่นในเรื่องเนี่ยก็คือยูมิเนี่ยก็คือเจอกับอุกใช่ไหม
เออ เออ
เออ
เออ
เออแล้วก็มีความแบบว่าอุกเนี่ยซื้อกาแฟมา
อืม
เออ
กาแฟเยอะมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ยื่นให้กันอยู่อะไรเงี้ยแล้วระหว่างนั้นที่แบบรับกาแฟมาแล้วอะไรเงี้ยอุกก็ถามว่าเอ้ย ยูมิวันนี้งานค้างเยอะเปล่าอะไรเงี้ย
ใกล้เลิกยัง
ในหัวเนี่ยเซลล์ตีกันมั่วมากเฮ้ย
เซลเหตุผลตอนแรกเซลเหตุผลบอกว่าก็งานไม่ได้เยอะก็ตอบเขาไปเลยเออ
เออ อะไรอย่างเงี้ย
เซลล์บอกหยุด
หยุดฟังฉันจงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันเออเนื้อออกไหมคือแบบเซลล์ผลก็มีความแบบว่า
ฉันเออ
แต่ดูก่อนเขาซื้อกาแฟมาเยอะขนาดเนี้ย
อืม
เออ
แสดงว่าคืนนี้อุกจะต้องทำงานยันเช้าอย่างแน่นอน
เออ
ตอบไปเลยว่างานเยอะ
อืม
เชื่อฉันตอบไปเลยว่างานเยอะจะได้
จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน
ใช่จะได้อยู่ในออฟฟิศทำโอทีด้วยกันนานๆอะไรอย่างนี้
แล้วมันด้วยนะมันด้วยนะ มีแสงฟิ้งมันด้วยนะ
เออ
อะไรอย่างนี้เออแล้วมันก็มีความแบบอลหม่านเพราะว่าทายผิด
ไทยผิด
จริงๆคืออุกอะซื้อกาแฟมาเออ
สืบผิด ซื้อให้ลูกน้อง
ซื้อมาให้รุ่นน้อง
จริงๆคือให้ทุกคนเลยที่ทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ถามยูมิว่ามีงานค้างเยอะหรือเปล่าเผื่องานไม่เยอะจะได้รอกลับด้วยกันอะไรเงี้ย
เออ เออ จะได้ไปส่งบ้าน
อดไหม
แล้วแล้ว
เออ
อดนั่งรถเมล์ด้วยกัน
แล้วเพื่อนเพื่อนเซลล์ก็เลยบอกว่ามึงเอาอีกแล้วนะ ครั้งที่แล้วตอนทำข้อสอบข้ามมหาลัยอ่ะ
เออเออ
มึงอีกรอบนะ
เขาข้อสอบไม่ติดเพราะมึงนั่นแหละแม่เขาเดา
<laughs> เออ
เออ
เพราะใช้เหตุผลเพราะ
ใช
เออ่
อะไรเงี้ย
สืบอะไรเงี้ย
เออเป็นเซลล์
ตลก
มันก็น่ารักด
ใช่
ขีองเฮงเป็นเซลล์นี้เลยเป็นเซลล์ขัดทุกสิ่ง
นั่นก็คือ
คือเซลล์ความหิว
โอ้ย
เฮ้ย
คืองงมากตอนแรกกับตีนใหญ่มาก
เออกำลังทุกคนกำลังทำหน้าที่อย่างฮึดฮัดเซลล์ทุกเซลล์กำลังทำหน้าที่อยู่แ
จริง เฮ้ย
เออ
ต่ก็มาขัดด้วยเซลล์ความหิว
เซลล์
หยุด
เออเซลล์ความหิวขอขอไอ้นี่ก่อนรูปลักษณ์เขาก่อนเขาจะมีเอกลักษณ์ตรงมีแบบต็อกโบกีอยู่ข้างบนหัว
เออแล้วก็เป็นเซลล์ที่ตัวใหญ่ที่สุด
เออ เออ
ในบรรดาเซลล์เพราะกินเยอะ
ใช
อืม
เออ่แล้วมันมาขวางแล้วมันไม่มีใครสามารถแบบยับยั้งการขวางของเซลล์ความหิวได้เออ
ซึ่งมันจริงนะซึ่งมันจริงนะเวลาเราโมโหหิวอะ
ก็เวลาเราหิวอ่ะเราก็ทิ้งทุกอย่างเราไปกินก่อนอะไรเงี้ย
เออแล้วอีกช่วงหนึ่งตอนช่วงที่แบบว่าเซลล์กล่อมนอนกำลังจะพยายามกล่อมให้ ยูมินอนอ่ะแต่สุดท้ายมันก็ต้องมาพ่ายแพ้เพราะเซลล์ความหิว
ใช
เพราะเซลล์ความ
่
เออ
หิวจำได้ว่ามีอะไรในตู้เย็นนะ
เกี๊ยวก็ไปทอดกินซะหน่อยอะไรอย่างงี้
อืม
เซลล์
แต่
เออ
ความหิวมันแสบอ่ะ
แต่ตลกขอขอพูดอีกนิดนึงตลกอีเซลล์เหตุผล
เออ
อืม
เพราะเหมือนเซลล์เหตุผลพยายามจะพยายามให้แบบ
ห้ามแล้ว
ทุกคนแบบหลับอะแต่ทุกเซลล์แม่งแบบไม่ยอมหลับอะแม่ง
เออ
อืม
ก็เลยแบบว่าเตะทุกเซลล์เลย <laughs> ให้แบบหลับเดี๋ยวนี้นะปบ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 
เออ
กำลังจะหลับ
ซึ่งหนึ่งสิ่งที่เราชอบคือการแบบว่าเซลล์ทุกเซลล์ไม่มีการเขาเรียกว่าหักห้ามใจอ่ะ
เออ
กูจะไปสุดในทางของกู
แล้วนอกจากนั้นถ้าไปดูในซีรีส์เขาจะมีอาวุธของเขา
อ่ะ
เออ
ถ้าเขาหิวมากๆอ่ะเขาจะมีขลุ่ยอันนึง
หรอ
เขาจะหยิบขลุ่ยขึ้นมาเป่าใช่พอเขาเป่าขลุ่ยแล้วแบบว่ามันจะเป็นเสียงคำรามของท้อง
ท้องร้องไง
เอ
ร้องออกมาอะไรอย่างเงี้ย
น่ารัก
อน่ารัก
แปลว่าความหิวเป็นเหตุทำให้ไปเล่น ไอ จี แล้วเห็นว่ารูบี้กับอุกอยู่ด้วยกัน
เออใช
ใช่่
ความหิวเป็นเหตุ
แล้วฉันชอบการที่แบบว่าทุกเซลล์อะไรนะมาวิเคราะห์ว่า
เออ
เออเกิดอะไรขึ้น
จากภาพนี้
นักสืบปรากฏตัวอีกแล้วเออ
จากจากภาพนี้ร้านข้างหลังน่ะปิดตีสองแต่อันเนี้ยยังเปิดอยู่แสดงว่าหลังตีสองยังอยู่ด้วยกันแสดงว่าไปต่อด้วยกันแค่สองคน
เออ
ไม่
เออ
แล้วไก่มีทั้งหมดสิบสองชิ้นยังไม่ได้กินสักชิ้นแสดงว่าเพิ่งไปต่อตอนตีสองกว่า
อันนี้ต้องให้เครดิตความหิวเลยอีนับไก่เนี่ยโคตรเท่เลยฉันรู้แล้วมันเนี่ยมันมีเคยมันมีเก้าชิ้นแต่ในจานมี
อืม
เออมีการเอออะไรเงี้ยเบียร์ก็
แปดชิ้นมันเพิ่งกินไป เออ
เออ
ยังเต็มอยู่อะไรเงี้ยแสดงว่า
เออดูจากฟอง
แสดงว่าไปต่อด้วยกันสอง
เอ
เออก็เลยส่งผลมาที่
อ
Broken Heart
เซลล์ของฉันต่อหลังจากที่ก่อนนอนได้รับข่าวสารที่ไม่ดีก็เลยเกิดเป็นเซลล์ลามกผสมกับเซลล์ความฝัน
เออ
นี่เขา
เออ
ภาพลวงตา
มันขึ้นมาเป็นก็คือมันขึ้นมาเป็นการฉายหนังในหัวเลยก็คือตอน
เออ
เอออันนี้ดี
คือตอนเนี้ยยูมิอ่ะเขาหลับอยู่นะทุกคนแต่ว่าหนังที่เขาจะได้ดูมันก็คือความฝันซึ่งผู้กำกับก็คือเซลล์ฝัน
เออ เซลล์ฝัน
ส่วนบทมาจากเซลล์ลามก
เออ
ใช่
เออ
แล้วเซลล์ลามกคือลามกลามก
เรามุกจริงเออ
ใช่แล้วก็ส่วน ซี จี เนี่ยมาจากเซลล์จินตนาการ
เออ
เออ
รวมกันฉากในความฝันก็คือเป็นซีนบนเตียงนอนอุ๊ก
เออตื่นขึ้นมา
ตื่น
อุ๊กถอดเสื้อ
เออ
เออ
กี่โมงแล้วนะ
ตื่นขึ้นมามีเสียงอะไรปลุกว่าตื่นขึ้นมาสายหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้างๆก็เป็นรูบี้ก็คือเปลือยเปลือยตัวเองอีกบอกว่ายังไม่เอ้ย
เออ
ตายหรือยังนะ
ยังไม่สายหรอกค่ะเรายังนอนด้วยกันต่อได้อีกอะไรเงี้ยเข้าใจมาว่าก่อนนอน
กอดกอดกันเออ กอด กอด
คือก่อนนอนอ่ะ
เห็นรูปเขาอยู่ด้วยกันไง
ใช่ก็หึงไงเกิดการหึงหวงเกิดการแบบว่าอุ้ยเขาต้องไปนอนด้วยกันได้เลยคืนนี้ก็เลยฝันมาเป็นภาพนี้เออก็เลย
เออด้วยเซลล์ที่ปรุงแต่งขึ้นมา
ใช่เป็นการทำงานร่วมกันกับกับเซลล์ฝันเซลล์ลามกแล้วก็เซลล์จินตนาการ
จินตนาการ
อืม
เออแล้วก็มีเซลล์อารมณ์เซลล์เหตุผลมาช่วยกันห้ามบอกอย่าฉายภาพนี้ให้ยูมิเห็น
ตื่นเดี๋ยว
เออ
เออเดี๋ยวยูมิจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันน่ารักมากมันน่ารักดีแล้วก็
นี้
มี special mention อีกเซลล์หนึ่งตอนเนี้ย WEBTOON อ่ะยังมาไม่ถึง
อ๋
ใช่
แต่ว่าในซีรีส์มันนำไปแล้วมันอยู่
อ
อ่า
ประมาณซีรีส์ตอนสาม
อ่า
อยากดูมากว่า WEBTOON จะเขียนยังไงเพราะดูซีรีส์แล้วขำมาก
เออ
คือหลังจากที่ถูกให้นัดบอร์ด
เออ
ไปบอร์ดกับพระเอกคือตัวพระเอกเนี่ยช็อต
เอ้า
เซลล์ทุกเซลล์หายไปเหลือเหลือเขาคือเขาเขินมาก
เออ
มันเหลือแต่ความว่างเปล่าตัวพระเอกก็เลยช็อตเลยทำตัวไม่ถูกเลย ก็เลยนิ่งเลย ทีนี้ก็เลยมีเซลล์หนึ่งปรากฏ คือเซลล์ความฮา
เข้ามา
พระเอกพยายามจะเล่นมุก ให้นางเอกฮา
อ๋อกลบเกลื่อนแบบ
เออ
ใช่
ทำลายบรรยากาศที่มันตึงเครียดเออ
ใช่แต่ทีเนี้ยเซลล์อารมณ์ของนางเอกอะคือแบบอุ้ยไม่ได้แล้ว ทุกอย่างแป๊กหมดเลย
คนคนนี้
ใช่ แต่ว่าเซลล์ของเซลล์เหมือนเซลล์อารมณ์มั้งของนางเอกอะของยูมิอะมีมีแขนงอกออกมา เป็นเซลล์เสแสร้ง
จริงเหรอ
เป็นเซลล์ตัวเล็กๆ เสแสร้งขำ
เออให้บรรยากาศมันไม่แบบอึดอัดไง
อีเซลล์ ใช่ ใช่อีเซลล์เสแสร้งขำก็안녕하세요ฉันชื่อยูมิค่ะ อะไรเงี้ย ก็จะทำเสียงแบบว่าเกินเกินแล้วก็บอก
เออ
ฮาดีนะคะตลกดีนะคะ แต่ความเป็นจริงคือมันไม่ฮาไงก็คือแขนนะฮาแต่อีเซลล์อารมณ์อย่างเงี้ย
เออ
แต่แขนนะฮานะ
เออ
<laughs> ดีมากเลย
แล้ว
เสแสร้ง
ค่ะดีมากเลยค่ะ
แล้วนางเอกก็เสแสร้งออกไป
ไงเออ
ใช่ เป็นเซลล์เสแสร้ง เซลล์เสแสร้งน่ารักมาก
เลิศเลิศ
อยากดูมากว่า WEBTOON อ่ะเขาจะ
จะทำยังไง
เออเขาจะเขียนมายังไง เพราะว่าในซีรีส์ทำออกมาได้ฮาจริงๆ แต่เขาเอาทุกฉากเขาเก็บครบทุกฉากจริงๆในซีรีส์
อืม
เออ ทุกฉากคือมีในซีรีส์หมด และเนี่ยพี่เจมส์จะบอกว่าในซีรีส์ประมาณตอนแปดเนี่ย จะมีตัวละครตัวหนึ่งออกมาที่พี่เจมส์เนี่ยต้องกรี๊ดแน่
จริงเหรอ
นั่นก็คือ
คือ
จินยอง ก็อตเซเว่น ใช่
นั่นแหละ เอาฉันน่ะอยากรู้อย่างนี้มากกว่า อยากรู้ว่าคุณผู้ชมคิดว่าตัวเองมี prime cell อะไร อยากให้ทุกคนเนี่ยที่ดูคลิปเราอยู่อ่ะ
เซลล์อะไรเป็นใหญ่อยู่
เข้ามาคอมเมนต์ว่า
เออเออ
คิดว่าตอนเนี้ย prime cell คือเซลล์ที่มีอำนาจที่สุดในหัวคุณผู้ชมอ่ะ คือเซลล์อะไร เอาของพวกเราก่อนไหมเต้ยคิดว่าของเต้ยอะไรคือ prime cell
เซลล์ขี้เกียจมั้ง
อุ๊ย
ทำไมมึงพูดไม่ไม่เอาภาพไม่เอาลุกเลยเหรอ
ไม่ น่าจะเป็นเซลล์อารมณ์
เออ
เพราะว่าพอคือเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบว่าขับเคลื่อนด้วยอารมณ์พอไม่มีเซลล์อารมณ์แล้วแบบมันก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นแบบว่าเซลล์นอย
เออ
พอน้องนอยแล้วน้องก็นอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระส่ายเออ
โยงได้ อันนี้เซลล์โยง
ฉันว่าฉันเป็นเซลล์วิตกกังวล
อ่
ใช่เพราะ
อืม
า
ว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยเรียกได้ว่าตารางแน่น
อืม
แล้วก็เป็นตารางที่ต้องจัดการชีวิตคนอื่นช่วงนี้จะนอนไม่หลับเพราะว่าวิตกกังวลว่าเราจะลืมของไหมคือสมมุติว่าพรุ่งนี้กองนัดตีห้า
เออ
อืม
ตีสี่ครึ่งกูยังยังจัดกระเป๋าตัวเองอยู่เลยว่ากูลืมอะไรหรือเปล่ารถตู้มารอแล้วกูก็เปิดประตูอันนี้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 อยู่อย่างนั้นอะ
เหมือนยูมิไงที่บอกลืมปิดแก๊สก่อนนอนปะวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ของพี่ตอนนี้เป็นเซลล์งมงาย
งมงา
งงไงในอะไร
มูเตรู
มู
อูเออเออเออเหรอู
ม มูแบบ
เอ้ย
สิ่งไหนที่เป็นมงคลเอ
มูทุกสิ่งอย่าง เติ้ลตื่นมาปุ๊บ สมมติแปดโมง
อืมตั้งจิตเหรอ
ไม่ใช่ตั้งจิต จับนาฬิกาปุ๊บแปดโมงเก้านาทีค่อยลุกออกจากเตียง
อุ้ย
โอ้ย
ก้าวลงจากเตียงปุ๊บ เดินไปที่หน้าประตูห้องน้ำ เปิดประตูห้องน้ำปุ๊บ เท้าไหนก้าวเข้าห้องน้ำใช่
อืมเดี๋ยวจะได้โชคดีทั้งวัน
พอเข้าก้าวห้องน้ำปุ๊บ ก่อนจะถูสบู่
ฉันฉันว่ามันคือเซลล์ความเชื่อมากกว่า
เซลล์ความเชื่อ
เออ
ก่อนจะถูสบู่เติ้ล
อืม
ก่อนจะแปรงฟัน
จะได้พูด
จะได้แบบจะได้
แปรงฟันจะ
อะไรออกมา
พูดออกมาแล้วมีคนฟัง
ถูกต้อง พอปั๊บก่อนจะล้างหน้า
ว่าแล้วมึงมาช้า เวลานัดถ่ายอ่ะกูอยากส่งเซลล์เหตุผลไปหาจังเลยอ่ะ
เออ
จริงๆเป็น
แบบน้อง
กับเซลล์ยับยั้งชั่งใจ
เออเซ
เฮงคงเป็นเซลล์ขี้ลืมเซลล์ความจำสั้น
เออแสดงว่าเซลล์เนี่ยเด่นมานานแล้วนะ
เด่นมานานแหละ
เด่นมานานมากเลย
บอกไป
เด่นมาแบบว่าโอ้กูอยาก
เช่นอะไรบ้างเช่น
ลืมไปสอบอะไรเงี้ย
อืม
เออ
เรียนใหม่ซ้ำแล้วลืมลืมไปสอบอะไรรู้ปะ
ลืมไปส่ง
สลด
ลืมสอบลืมไปสอบรอดออ่ะ
คิดดูอะ
แล้วก็เรียนใหม่รอดออีกปีนึงอะ
แล้วเรียน แล้วดอดออะเรียนมาทั้งปีอะ
ไปเขาชนไก่ใหม่
คิดว่าแบบว่าเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตแหละ
หนูตุ่ม
ลืมเหรอ
เติ้ลบุรี
ไม่ก็ยัง
เฮงกันลืมไม่เฮงกันลืมอะไรไง
อ่ะอาทิตย์อ่ะอันนี้ใหญ่จริงนั่นแหละคุณผู้ชมนั่นก็คือยูมิเซลสมองสุดอลเวง
อันนี้แหละ อันนี้แหละ ยูมิล
ใช่ไปติดตามกันต่อเพราะว่าเรื่องราวต่อจากเนี้ยคือน่าติดตามมากเออ
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยละกันนะฮะสำหรับผลงาน WEBTOON เรื่องนี้ของคุณลีดงกรนั่นเองนะฮะสำหรั่บเรื่องยูมิเซลยูมิกับเซลล์สมองสุดอลเวงสามารถไปหาอ่านได้ใน
ใช
LINE WEBTOON มาติดตามหนังหน้าโรงในทุกช่องทางด้วยค่ะ Facebook Twitter ไอ จี และก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อันยัง